สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ สวยแชมป์สวยมากๆนะครับอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม มีกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมแจ่มๆเลยนะครับผม กล่องสภาพดีนะครับเขี้ยวไม่หักนะครับผม องค์นี้จี๊ดมากๆนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวด วัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สามเก้า นะครับ พระรุ่นนี้นะครับเจตนาในการสร้างดีมากนะครับผม นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาการสร้างดีส่วนพิธีปลุกเสกนั้นเรียกได้ว่าเป็นพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึงสามวันสามคืนนะครับผม โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ เกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกอีก มากมายคับคั่งเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ เจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่จริงนะครับแล้วก็ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับผม เป็นเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดช้างให้นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นทางเลือกเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชอบพระหล่อวัดช้างให้นะครับ ถ้าเราจะไปเช่าปีศูนย์ห้าปีศูนย์แปดนะครับ มาแขวนเนี่ยสวยๆเนี่ยนะครับ สามแสน สี่แสนนะครับเอาไม่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบัวรอบปีศูนย์แปด แล้วก็เตารีดปีศูนย์ห้าเนี่ยนะครับ หลายๆแสนนะครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเนี่ยนะครับมีกำลังประมาณผมเนี่ยผมชอบเลยนะครับเนี่ยพระแบบ หลักราคาแบบนี้นะครับกำลังน่าแฝนนะครับ ไม่ไม่แพงจนมากเกินไปนะครับแล้วก็ เออไม่ถูกจนแบบว่าไม่น่าแฝนนะครับ นี่นะครับพระรุ่นนี้นี่เป็น เอ่อคำตอบเลยนะครับผม เป็นเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ แล้วก็ผมได้ ทำคลิปไอ้ที่ผมไปประกวดงานโรงเรียนในร้อยสามพานมาแล้วด้วยนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู ผมฝากรางวัลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่มาเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้รู้ว่านะครับผมก็ เอ่อใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเตารีดสามเก้าโคกโพนะครับผม ก็นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับ ได้มั่นใจนะครับว่า เงินของเพื่อนๆพี่ๆแท้เนี่ยก็จะได้รับพระแท้ ไปบูชาอย่างแน่นอนนะครับ ศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองอนาคตยังอีกยาวไกลเลยนะครับ พระแบบนี้ขึ้นได้อีกเยอะนะครับผม องค์นี้นี่เป็นเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่นะครับ เอ่อแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดความสวยนะครับ ผิวพระจะแก่นาคนะครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมนะครับนี่ แก่นาคนะครับ พระแบบนี้เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยองค์จะเจอสักองค์นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับ ผิวเขาสวยมากนะครับหน้าเลี่ยมทองใช้นะครับ เลี่ยมทองแขวนนะครับ ปี๊ดเลยนะครับสำหรับพระองค์นี้ เนื้อ เนื้อนวารุ่นนี้เนี่ยสุดยอดนะครับ มวลสารเนี่ยผสมเหล็กน้ำพีด้วยนะครับผม เหล็กน้ำพีเนี่ยก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับ มีดีในตัวอยู่แล้วไม่ต้องปลุกเสกนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม สำหรับเอ่อสำหรับแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นวะรุ่นนี้เนี่ยใส่ทองคำใส่เงินใส่นาคเยอะนะครับ เนื้อหาของพระเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับจะ ค่อนข้างที่จะหนักแน่นมากนะครับเนื้อเนี่ยมันเลยนะครับ ตรงส่วนหัวเข้า <coughs> เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเนี่ยเนื้อหาเขาแน่นมากนะครับเนื้อเนี่ยเปี้ยเลยนะครับแล้วองค์นี้ผิวสวยนะครับ เป็นผิวแก่นาคถ้าเลี่ยมทองเนี่ยองค์นี้สุดยอดนะครับอีกหนึ่งองค์เลย องค์นี้เป็นบล็อกหลังเรียบนะครับค่อนข้าง เรียกได้ว่าหายากมากๆนะครับบล็อกหลังเรียบ เนื้อเงินบล็อกหลังเรียบก็มีนะครับ เนื้อทองทิพย์ก็มีนะครับเนื้อนวะก็มีนะครับ ส่วนเนื้อนาคเนื้อทองคำนั้นไม่มีบล็อกหลังเรียบนะครับ เล่นก็ทำความเข้าใจครับรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่ โค้ดเถาะมหาพรหมเนื้อนวะจะอยู่ด้านล่างนะครับ ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้าวัดช้างให้หลวงพ่อทวด นี่ แกะนะครับ ไม่ใช่แกะนะครับตอกชัดทุกโค้ดนะครับผม เป็นโค้ดองค์ครูได้เลยองค์นี้ พระนี่ปีดมาก เลี่ยมทองเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าหล่อหล่อจริงนะครับองค์นี้ พระพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีเนื้อเกินนะครับที่หน้าผากทุกองค์องค์นี้จมูกสวยมากนะครับ แล้วก็มีหลุมตรงนี้ เนี่ยดูผิวแก่หน้าของเขานะครับ ผิวดีจริงนะครับองค์นี้ เลี่ยมทององค์นี้เนี่ยสุดแน่นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดตามหาโคกโพ ที่จะเลี่ยมทองนะครับองค์นี้คือคำตอบนะครับ ปากเป็นกระจับเลยนะครับหล่อได้สวยนะครับเนี่ย เนื้อเกินที่หน้าผาก นี่ผิวแก่หน้านะครับผิวเดิมๆเห็นไหมครับ แบบนี้ฝุ่นเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาออกนะครับถ้าเอาพู่กันปัดก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นฟาร์มเดิมนะครับ ถ้าไม่ส่องก็ไม่เห็นหรอกนะครับ ผิวนี่ปีดปาดมากนะครับองค์นี้ บัวเด้งทุกเม็ดองค์พระล่ำนะครับหน้าใหญ่ องค์นี้หล่อมาได้สวย เลี่ยมทองเนี่ยองค์นี้สุดนะครับ พระเป็นพระหล่อนะครับ เมื่อนะครับตรงนี้เนี่ย เมื่อตัดช่อนะครับตัดช่อเสร็จเขาก็ จะทำการแต่งด้วยหินเจียนะครับตรงนี้ปื๊ดนะครับ นี่ ก็จะมีรอยแต่ง พระแก่นาคผิวสวยจริงนะครับองค์นี้ ด้านหลังด้านหลังพาดูไปแล้วนะครับก็จะ พาส่องโค้ดซะหน่อยนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ ทอจุดคอจุด สามเก้าตอกได้ชัดมากนะครับ โค้ดเถาะมหาพรหมนะครับ วัดช้างให้เห็นไหมครับว่าเนื้อเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะว่าเขาผสมเหล็กน้ำพีนั่นเอง แล้วก็มีโค้ด หลวงพ่อทวด องค์นี้ปีดปาร์ตนะครับปีดปาร์ต เนี่ยถ้าเลี่ยมทองเนี่ย ไม่รู้จะสวยขนาดไหนนะครับตรงนี้ ลองเอาทับทาบดูนะครับช่วงนี้ก็ทองสี่หมื่นกว่าผมก็ต้องขออนุญาตให้เพื่อนๆพี่ๆไปเลี่ยมกันเองนะครับหรือว่าจะเลี่ยมพลาสติกแขวนเลี่ยมเงินแขวนก็แล้วแต่ องค์นี้ถ้าอยู่ในเลี่ยมทองเนี่ยจะผิวสุดยอดมากนะครับ นี่เนื้อเงินเอ่อเนื้อเงินเลี่ยมทองนะครับ องค์นี้เป็นนวะพิมพ์ใหญ่ ผิวสวยมากๆนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับผม ผิวสวยมากๆอีกหนึ่งองค์ ผิวเนี่ยแดงกว่าองค์ที่ผมไป เลี่ยม นะครับไปเลี่ยมทองยกซุ้มมาอีกนะครับ ผิวผมปี๊ดวายนะครับ สำหรับองค์นี้ เนื้อเข้มข้น เป็นพระเนื้อเนื้อหาจัดๆนะครับเพราะว่าองค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทองคำเยอะนะครับ พระเนี่ยหน่วงมือมากๆนะครับผม พระหน่วงมือเลย ลำๆสวยๆนะครับบล็อกหลังเรียบ จี๊ดนะครับองค์นี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่แบบว่า อยากจะหาสักองค์นึงนะครับสวยๆไว้ขึ้นคอนะครับ องค์นี้ได้เลยนะครับนี่ จี๊ดนะครับ ก็นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผม นวะผิวแก่นาคบล็อกหลังเรียบองค์นี้นะครับ เอ่อผมเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับรองว่าองค์นี้เนี่ยสวยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็นะครับเรามีพระเครื่องนะครับในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆ เอ่อได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ